สวัสดีจ้าพวกเราเอาเราจะต่อ หนูไม่น้องก็อีกก็หนูช่วยสวัสดีจ้าหนู หนูอีกไม่กลัว ป๊าป๊าว่าอีกให้ตัวหน่อย ป๊าป๊า ไปก็อีกตั้งหน่อยก็อีกตั้งหน่อยตั้งหน่อยตั้งหน่อย
ทำไรลูก
แล้วตัว ก็อีกตั้งหน่อยด้วย
ขนมไหนอะครับ
ตั้งหน่อยตัวจุ้งเลยจ้า
หรอโอเคเดี๋ยวป๊าไปหยิบให้นะ
เอา ไปเรียกที่หนูเลยอ่านไม่ติดอ่ะ เอาหรอแม่แม่
ว่าไงครับลูก
แม่ใส่ตัวไหน
เล่นอะไรครับ
ต่อแม่เนี่ยเดี๋ยวแม่ตัวตอนหนามากเลยแม่แม่แม่ใส่ตัวไหนจ๊ะก็คิดถึงแม่นะจ๊ะที่มาแม่ใส่ตัวไหนจุ๊บจุ๊บเอาหรอแม่แม่
มาแล้วครับ ให้เล่นอะไรครับถึงก็ต้องโทรตามเลยนะ
อันนี้ไง
โอ้โห
แม่จะได้เลย
โอ้โหมาเล่นด้วยก็ได้ ขี้อ้อนจริงๆเลยนะ ขี้อ้อนจริงๆเลยนะ
อยู่ป้าปวดแล้วแต่ไปตั้ง ตรงนี้ป๊าป๊าไปตั้งที่ตา ป๊าป๊าจ๋าจะไปตั้งตัวไปตั้งป๊าป๊าจ๋าตัวไปตั้ง
เดี๋ยวป๊าทำงานแป๊บนึงก่อนนะลูก
ตาตัวตาตัว ตาตัวไปตั้งต่อนะ
จะไปเที่ยวที่ไหนล่ะ
ไปเรียกพ่อปอ
บ้านบอลที่เหรอครับไปเรียกแม่แม่ไปลูกไปเรียกแม่แม่ก่อน
แม่จ๋าตัวไปเจ้า
หืม
แม่จ๋าตัวไปเจ้า
อ้าว แม่ยังทำงานบ้านไม่เสร็จเลยนะ
แบบไปเจ้าที่มีพ่อปอ
ที่มีบ้านบอลเลยเหรอ
เจ้าแม่ไฟป้าปู
ไปดีไหมนะ
ไป
ไปดีไหมเนี่ย
ไป
ทำท่าน่ารักให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปท่าน่ารัก โอ้โห น่ารักสุดๆสุดๆ เออ <laughs> โอเคไปก็ได้ไปก็ได้แหม จริงนะนะ เด็กแก่จริงเลย อ้อนเก่งนักนะนักนะป๊าป๊าลูกชวนไปบ้านบอลไป
ไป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 
ไปกันลูกไป
อ้อนจนสำเร็จจนได้นะแสบจริงๆ